สวัสดีค่ะ หนูชมพู่สุนสวัสดิ์นะคะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนสันติราชวิทยาลัย คือหนูอยากจะทำความดี เรื่องเกี่ยวกับการหยุดยั้งการตั้งครรภ์ไม่พร้อมนะคะ คือหนูได้เข้าอบรมโครงการที่โรงเรียน ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ที่ถูกต้องนะคะ หนูก็พบเห็นในโทรทัศน์เห็นผู้หญิงไทย ตั้งท้องทั้งที่อายุยังน้อยอยู่ หนูก็อยากเป็นส่วนหนึ่ง คืออยากให้ผู้หญิงไทยนะคะ ควรเลือกคู่ครองที่ถูกต้อง และก็มีงานเป็นหลักเป็นแหล่ง หน้าที่การงานดี คือก่อนท้องก็อยากให้สมรสกันก่อนค่ะ ก็คืออยากให้ผู้หญิงไทย มีความมั่นใจในตัวเอง เลือกผู้ชายที่ถูกต้องนะคะ คือหนูก็จะช่วยเกี่ยวกับ ช่วยเผยแพร่เกี่ยวกับเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ คือหนูก็เป็นส่วนหนึ่งของผู้หญิงนะคะ ก็อยากให้ผู้หญิงรักตัวเองให้มากค่ะ ขอบคุณค่ะ